คอนเทนต์ไหนที่เราชอบและตราตรึงที่สุด
ก็น่าจะเป็นช่วงสงกรานต์ค่ะ
อ่า
ไอ้ที่ดังดะเออ
ที่เอาเอาแป้งปะหน้าน่ะน้ำตาลน่ะเป็นคนชวนแต่แนทอะก็ดันเสกให้มันจริงคือน้ำตาลบอกว่าพี่แนทเราเอาแป้งอะทาตัวเลยดีไหมแนทก็บอกว่าแล้วเราห่วงสวยกันไหมน้ำตาลบอกไม่ห่วงเพราะว่ายังไงเรามีรูปสวยอยู่แล้วพี่แนท
นี่นี่เหรอ เออ เออ
แนทก็เลยเอามอเตอร์ไซค์น้องมาขับแล้วก็ให้น้องน้ำตาลเป็นคนถ่ายเนี่ยเทคเดียวเองนะคะ
อ่า โอ้โห โอ้ยน่ารักมาก
เสื้อผ้าเสื้อเสื้อตัวละร้อยห้าสิบเก้านี่ใส่คนละตัว
ร้อยห้าสิบเก้านะจ๊ะ
ชาวเน็ตขอร้องว่าคุณกับน้ำตาลช่วยอย่าขยับได้ไหมเพราะว่าทำอะไรแล้วตอนนี้คือคอนเทนต์มันตลกไปหมดเลย
อืม
คือเราไม่ได้ต้องการที่จะเสพแบบจะทำให้มันตลกนะคะแต่ด้วยเราอาจจะเป็นคนตลกมั้งพี่หอมคือแค่เอาสิ่งที่เราเป็นปกติในชีวิตจริงถ่ายทอดออกมาทางสื่อโซเชียลแ
อ่า อืม อ่า อืม
เออ
เออ
ค่นั้นเอง
คนไม่คิดว่าจะตลกอะไรอย่างนี้ไ
อื
ใช่
ง
ใช่เพราะอย่างแนทอะแนทชอบซีรีส์จีนใช่ไหมเนี่ยอย่างแนทชอบซีรีส์จีนใช่ปะคือแนทดูไปจิ๋วซืออยู่แล้วแนทก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเราอยากมีพลังเทพอยากไปสวรรค์เก้าชั้นฟ้า
ม อืม อืม อืม
แล้วน้ำตาลอะนางก็จะบ่นเนี่ยตลอดว่าพี่แนทออกมาจากกำแพงเมืองจีนนู่นนี่จนล่าสุดอะแนทให้นางดูเรื่ององค์หญิงใหญ่จางหลินเฮ่อเป็นพระเอก
อ่า
อ๋อ
แล้วปุ๊บหนักกว่านั้นอีก นี่มีผ้าแบบสะบัดมาก็คือเหมือนเหมือนเวลาแบบว่าซีรีส์จีนเวลานางเอกจะกินจะกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเออ
เอามันก็ต้องอื
อ๋อ
ม
ตอนนี้ก็คือไม่ใช่แนทคนเดียวละคือน้ำตาลก็ข้ามกำแพงเมืองจีนมาแล้ว
อ๋อมาด้วยกันแล้วแล้วมีคอนเทนต์แบบว่าอย่างอื่นไหมนอกจากตลกแล้ว
สวยๆใช่ไหม
เออ
จริงๆอ่ะคอนเทนต์สวยก็มีแต่คนอ่ะจะคาดหวังว่าเดี๋ยวจบคลิปตลกแน่เลยไม่ตลกนะคะเดินสวยนี่นี่นี่คอนเทนต์นี้คนคาดคนคาดหวัง
เออนี่ดูนี่ อุ้ย
คนคาดหวังว่าเฮ้ยสวยเสร็จแล้วต้องแล้วต้องตลก
เฮ้ย โอ้ย
แต่แต่ไม่ตลกนะคะอันนี้คือขายสวยแต่เห็นหน้าเราอาจจะฮาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเกิดมีหอมไปใส่ชุดนี้แล้วเดินด้วย
เออเขาก็นึกว่า
ได้
เอ๊ะทำไมใครจูงใครจูงหมาปักมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นสามคน แล้วก็เป็นสามคนไงพี่หอม
เออ
ได
เฮ้ยคุณดูอินเตอร์มากเลยอ่ะคุณดูอินเตอร์มาก
ไม่เคย้ขายอ่ะ มันสวย
ใช่เผื่อเผื่อให้ลูกค้าเห็นขายงานค่ะ
เออมันเป็น
อ๋อขายงาน
ใช
โมเดล
อุ้ยเท่มากเลยอ่ะหอมไม่ทำอย่างนี้บ้างวะ
่
กระไผ่เหรอ
ฮะ
หนูเล็กกะ
หนูเล็กอะกะ
เออ
เอาให้สูงเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ทำเรียนแบบเนาะ
เออ
ใช่
ตัวตัวทรงมาแล้ว
ทำได้ไม่แต่ว่าพี่หอมเขาได้หน้าไงเขาสวยไงพิมพ์นิยม
ว่าไป
แต่คือถ้าสมมติถ้าตัดแค่หน้ามาสเปคชายไทยเขาก็จะชอบทรงนี้
มัน
อ๋อตัดตัดแค่ตัดแค่หัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มากกว่า ใช่แบบหน้าผิวอะไรอย่างเงี้ยคนคนก็จะไม่ค่อย get แนทเท่าไหร่อ่ะเขาก็จะ get แบบพี่หอมมากกว่า
เอาแต่หัว
เอาเอาครึ่งหนึ่งก็ได้ครึ่งบน
เอาครึ่งครึ่งบนครึ่งบนไป
ใช่
มีคอนเทนต์ไหนที่เราชอบและตราตรึงที่สุด
ก็น่าจะเป็นช่วงสงกรานต์ค่ะ
อ่า
ไอ้ที่ดังดะเออ
ที่เอาเอาแป้งปะหน้าน่ะน้ำตาลน่ะเป็นคนชวนแต่แนทอะก็ดันเสกให้มันจริงคือน้ำตาลบอกว่าพี่แนทเราเอาแป้งอะทาตัวเลยดีไหมแนทก็บอกว่าแล้วเราห่วงสวยกันไหมน้ำตาลบอกไม่ห่วงเพราะว่ายังไงเรามีรูปสวยอยู่แล้วพี่แนท
นี่นี่เหรอ เออ เออ
แนทก็เลยเอามอเตอร์ไซค์น้องมาขับแล้วก็ให้น้องน้ำตาลเป็นคนถ่ายเนี่ยเทคเดียวเองนะคะ
อ่า โอ้โห โอ้ยน่ารักมาก
เสื้อผ้าซื้อเสื้อตัวละร้อยห้าสิบเก้านี่ใส่คนละตัว
ร้อยห้าสิบเก้านะเจ้า
เออน้องมาสนิทกับน้ำตาลได้ไง
เขาตามตื้อหนู
เออเหรอทำไม
อืม
อยากสนิทกับเรา
ตื้อยังไง
ใช่คือหนูดูพูดเยอะนะแต่หนูชอบอยู่คนเดียวอะคือการทำงานข้างนอกอะหนูสามารถเป็นเพื่อนกับทุกคนได้หมดเลยแต่ว่าเวลาหนูกลับบ้านไปหรือว่าในวันหยุดของแนทอะแนทชอบอยู่คนเดียวชอบ
อ่า
เน็ตทำอะไรอยู่คนเดียว
ชอบดูซีรีส์จีน
อ่า
นอนกอดหมาเอาผ้าไปซักทำความสะอาดบ้านเปลี่ยนผ้าปูที่นอนโอ้ยมันมีหลายอย่างให้ทำแบบเยอะแยะมากๆโทรคุยกับตายายนานๆมันมีหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะน้ำตาลเขาก็รู้จักแนทตั้งแต่ตอนเป็นนางงามเขาเวลาหนูเจอเขาทุกครั้งเขาชอบถ่าย
อ่า เออเออ อืม ครับ
story ใน ไอจี
อืม
ในโซเชียลอะชอบแท็กแนทแต่พูดตรงๆเลยว่าคนที่ไม่เล่นโซเชียลคือมันไม่เล่นจริงๆแนทไม่ค่อยได้ตอบไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาทำอย่างนี้อยู่ประมาณเกือบ
อืม
สองสาม ปีอะแล้วจนมาทำงานด้วยกันทำเพลงกับแกมมี่ค่ะ
อืม
ก็เลยได้คุยกันมากขึ้นหลังจากนั้นเขาก็ใช้ความน่าสงสารตาปิบๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
แนทก็เออโอเคเปิดใจคุยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเปิดใจคบแบบเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่แนทก็จะบอกเขาว่าช่วงแรกที่สนิทกันอะแบบขออนุญาตยังไม่โดนตัวกันได้ไหมเพราะว่าแนทจะเป็นคนที่
อืม
มันอึดเออมันมันอึดอัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามันมัน
มีสเปซ ไม่ว่าคน introvert ไงมัน
มันมันพูดไม่ถูกอะคือหนูไม่ได้มีปัญหาเรื่องการรังเกียจใครนะคะแต่แค่รู้สึกว่าคือแบบว่าถ้าถ้าจับอย่างเงี้ยหนูจะรู้สึกแบบแบบว่าเครียดเหงื่อแตกรู้สึกแบบโดนคุกคามอะ
อืม อ่าอ่า
ใช่ถ้าถ้าไม่สนิทนะคะ
อืม
จนน้ำตาลเขาก็ใช้ความน่ารัก เรื่อยๆแล้วเขาชอบเขามาหาหาแนทที่บ้านทำนู่นทำนี่ด้วยกัน
อืม อืมอืมอืม
จนตอนนี้ก็คือแบบสนิทกันแบบว่าทำอะไรได้ตามปกติแล้วใช่ก็ขอบคุณเขาที่เขาพยายามเพื่อเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมก็เลยมาสนิทกัน
อืม